สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox นะฮะ map kaizen อีกแล้วนะครับผมก็จากคราวที่แล้วเราได้นำเสนอเกี่ยวกับจุดเกิดนะครับผมจุด spawn ของบอสทั้ง 5 ตัวนะครับผม แล้วก็ <laughs> ขอไว้ทีดีหมาเห่านะครับผม ก็ จุด spawn บอสทั้ง 5 ตัวนะครับผมแล้วก็รีวิวอาคมของสุคุนะไปนะครับผม ก็สำหรับ อัปเดตนี้นะครับผมก็ มันเพิ่งจะทำอัปเดตไปเมื่อประมาณเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมก็ประมาณวันจันทร์ที่19 ได้นะครับผมก็เป็นการอัปเดตครั้งที่ 7 ของ map kaizen นะครับผมก็ เพิ่ม โหมด PVP เข้ามานะครับผมก็คือ duel ตรงที่เป็นรูปดาบไขว้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละแล้วก็ ใส่โค้ดมีโค้ดใหม่เข้ามานะครับผมก็ PVP ก็เพิ่ม 15 เวลา 15 ทีในการเพิ่ม EXP คูณ 2บวก sprint 15 แคนนะครับผมแล้วก็ บวก 15 นาทีบวกคูณ2 mastery นะครับผม แล้วก็จะมีพวกปรับพวก balance ต่างๆ นานาอะไรพวกนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนกราฟิก เพิ่ม buffer บัฟเฟตใหม่ๆ แล้วก็พวก balance อะไรต่างๆ นานาเข้ามานะครับผม ก็ดูตามรายละเอียดที่คุณผู้ชมเห็นกันละกันนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการ craft อาคม ไร้ขีดจำกัดของโกโจมาแล้วนะครับผมแล้วผมก็ทำการสุ่ม spin ซึ่งได้ spin ของตัวโกโจมาด้วยนะครับผม นะฮะก็ถ้าจะแบบเอาการันตีแบบได้ mythic เนี่ยต้องสุ่มแบบ lucky spin นะครับผู้ชมเพราะว่า lucky spin เนี่ยผมได้จากการ ใส่โค้ดนะครับผมแล้วก็ได้ spin มาประมาณ 6 อันได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็สุ่มได้ตระกูลโกโจนะครับผมซึ่งตระกูลโกโจเนี่ยจะมี skill พิเศษคือ Infinity นะครับผมเดี๋ยวผมไปกดให้ดูนะครับผม แล้วก็บวก 10 melee บวก 15 พลังงานไสยเวท บวก 10 stamina แล้วก็บวก 10 defense นะครับผมแล้วก็ บวก 7 Curse Energy Damage นะครับผม ก็คือพลังโจมตีด้วยอาคมเนี่ยจะแรงขึ้น 7%นะครับผมแล้วก็บวก 20 Max Curse Energy นะครับผมก็ มันน่าจะบวกเพิ่มเมื่อตอนที่เรามีพลังไสยเวทเต็มหลอดอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ทดลอง skill กันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของ skill ของไร้ขีดจำกัดของอาจารย์โกโจนะครับผม นะฮะ สังเกตว่ามันจะมี skill ที่ 4 เข้ามาด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมที่มันเขียนว่า Infinity เนี่ยเห็นไหม ก็ เดี๋ยวผมดูเซิร์ฟก่อนเราอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ไอ้เซิร์ฟมันจะเสถียรหรือเปล่านี่แหละประเด็นนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะกด skill Infinite ให้ดูนะคุณผู้ชม นี่ สังเกตเห็นไหมว่า ศัตรูจะตีเราไม่เข้าเลยนะผู้ชมเห็นไหม แต่ว่ามันจะต้องแลกด้วยกับพลังไสยเวทที่มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าถ้าทันทีที่เรากดยกเลิกเนี่ยพลังไสยเวทเราก็จะกลับมาเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะกินพลังไสยเวทไปตลอดเวลาเลยก็คือแบบว่า ไม่ว่าการโจมตีทางกายภาพหรือการโจมตีด้วยอาคมอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะฮะแต่ว่า ข้อเสียของมันคือมันจะกินพลังไสยเวทไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหลอดนะครับผมคือถ้าหมดหลอดปุ๊บอะมันก็จะตัดเข้า cooldown เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ถ้าเรา ไม่กดถ้าเรา กด เรียกว่าอะไรนะกด Infinity ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะเพิ่มความคงทนของอาคมให้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่า มันเป็น skill แยกอ่ะมันเป็น skill แยกประจำตระกูลนะคุณผู้ชม โอเคมาละเดี๋ยวดูนี่ เนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้กด Infinity นะเวลาโจมตีเข้ารัวๆเลย แต่เดี๋ยวผมกดให้ดูว่าถ้าหมดหลอดแล้วมันจะ cooldown เองไหม นี่สังเกตนะว่าร่างกายเราจะมีแสงระยิบระยับนะครับผมเมื่อคือเราใช้มุคาเกนอยู่หรือว่า Infinite นั่นแหละนะครับผมก็คือถ้าในภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกมุคาเกนนะครับผม เห็นไหม นี่พอหมดปุ๊บเห็นไหมคุณผู้ชมมันก็จะลด cooldown เราเองเลยนะฮะก็คือเหมือนกับว่ามันจะตัด cooldown เองเพราะว่าพลังไสยเวทในตัวเราเราไม่มีแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill limited แล้วกันหรือว่าไร้ขีดจำกัดของอาจารย์โกโจนะฮะ skill แรกเป็นอากะหรือ อาคมสีแดง ก็จะเป็นการ ใช้อาคมสีแดงในการโจมตีนะฮะ ต่อมาครับเป็น อาคมสีน้ำเงินหรือ RO นะฮะ เราสามารถกดทีเดียวก็ได้หรือจะกดค้างก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไว้กดค้างตอน cooldown เสร็จแล้วกันมาดู skill C ฮะ Infinity Crush นะครับผม ก็จะเป็นการใช้คล้ายๆกับ เหมือนตอนที่โจมตีฮานามิอ่ะโจมตีตัวต้นไม้อ่ะนะครับผม โอเคมาดู skill ตัว X แบบกดค้างครับ จะเป็นการวน RO นะครับผมแต่ว่าศัตรูมันตัวใหญ่มากเลยถ้าเป็นศัตรูตัวเท่าเราเนี่ยมันก็จะปลิวไปตามแรงไอ้นั่นนะครับผม ต่อมา skill ตัว V เป็นมุราซากิหรือสีม่วงนะฮะ เป็นการยิงมุราสกิออกไปนะครับผม เฮียประเด็นคือตัวมันใหญ่ โอเคแล้วก็ skill สุดท้ายครับเป็นการกางอาณาเขตนะฮะ
領域展開。
ไอการกางอาณาเขตเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย stun เพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าประเด็นสำคัญของการกางอาณาเขตก็คือ skill ตัว Z ถึง skill ตัว V เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผมแรงขึ้นแบบว่า damage จากปกติเราโจมตีไอมุราสกิเนี่ยเข้าประมาณ 1,200 ใช่ไหม แต่ถ้าเราโจมตีในอาณาเขตของเราเนี่ย skill มันจะบวกขึ้นอีก500นะครับผม skill damage จะบวกขึ้นอีก500จาก 1,200 เป็น 1,700 อะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างพวกไอ Infinity Cut อะไรพวกนี้มันก็จะบวกอีก100ถึง200 damage ในที่เรากดกลางอาณาเขตนะครับผม แต่ข้อเสียมันมีไหมมันก็มีนะผู้ชมเพราะว่า บางทีถ้าแบบว่าเราลุมกันโจมตีบอสเนี่ยสมมติว่าเราไปตีละ4คนอย่างเงี้ยแล้วไปโจมตีบอสอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบว่า บางทีกดกลางอาณาเขตแล้วศัตรูมันจะไม่เข้ามาด้วยนะครับผมเหมือนกับว่าเราโดนขังอยู่ในอาณาเขตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะโจมตีให้มันเลือดเหลือน้อยที่สุดอ่ะผมจะลองดูว่าถ้าผมใช้ skill infinite โจมตีแล้วมันจะช่วยได้ไหม เฮียกลัวมันโจม กลัวมันจะโดนตายวะ นี่เห็นไหมโจมตีเข้าทีละ 1.2 1.4 โหเหลือแค่นี้ได้ มาตีเข้าตี คือ damage น้อยมากคุณผู้ชม skill ที่เป็น skill ของInfinite อะนะครับผม ขนาด ตีติดประกายทมิฬนิดหน่อยแม่ง ดู damage ขึ้นทีละ 1.2 1.3 คือมันน้อยมากเพราะ mastery มันยังสูงอยู่นะครับผม นี่ถ้าโจมตีด้วย skill ธรรมดานี่เรียบร้อยแน่นะครับผมคือโจมตีด้วยอาคมแดงหรืออะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยเลยล่ะ แม่งตีเข้ากูที180 190กูตีมึงเข้าที2 1ชิบหาย โอ้ยตายกู โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ผมพยายามจะโจมตีนะคุณผู้ชมว่า เราถ้าเราโจมตีขึ้นเนี่ยค่า mastery เราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ต้องเข้าใจอะว่า ไอ้ skill infinite ของอาจารย์โกโจเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเป็นอมตะชั่วคราวนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เวลามันโจมตีเนี่ย มันจะใช้ skill อื่นใช้อาคมอื่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันกินพลังไสยเวทเราไปรัวๆนะครับผม อ๋อไอ้เหี้ยมันค่า mastery มันไม่ขึ้นว่ะ แสดงว่าค่า mastery มันไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะว่าเราโจมตีด้วยกายภาพธรรมดาเนี่ย มันไม่ขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ duel กันนะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะเพราะว่า อีเวนต์นี้มันก็ เปิดมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเข้าไปลองเล่นดูแล้วแม่งยาก เล่นยากเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอตอน duel สักครู่ครับโอเคคุณผู้ชมเรามาอยู่หน้า duel นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า เข้าไปใน duel แล้วมีอะไรบ้างนะครับผม โหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคทันทีเราเข้ามานะครับผมก็ ผมไม่รู้ว่า มันจะเลเวล200ทุกคนเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันจะอยู่ในหน้าที่มันจะมีให้เป็นแบบ1ต่อ1 2ต่อ2แล้วก็3ต่อ3นะครับผม โอเคต้องมีปาร์ตี้อย่างต่ำคือต้องปาร์ตี้กัน2คนขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ1ต่อ1แล้วกันผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็สู้ยากพอสมควรเลยแหละ นะฮะเพราะว่า มันเป็น PVP ไงมันไม่ใช่ PVE แบบตีกับบอทอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งคือตีกับคนด้วยกันเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับผมอาจจะ เล่นขัดใจคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะฮะ โอเคเข้ามาแล้ว คู่แข่งอยู่ไหนวะโอ้โหเป็นโคลอสเซียมใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ โอเควิ่งเข้าใส่เลย โอ้โหเฮียใช้อาคมสุคุนะ ใช้นี่เลย โอ้โห ไอ้เฮียมันใช้หลายสไตล์การต่อสู้ มีชีวิตให้3ชีวิตนะครับผม ใครทำชีวิตหมดก่อน3ชีวิตก็คือถือว่าแพ้ไปเลยนะครับผม เยี่ยมยิง มันยิงลูกศรเพลิงมาโอ้โหเยี่ยหลบยากที่หาย โอ้โหแม่งยากว่ะ โอเคขอโทษทีนะวันนี้ติดธุระนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่า อาคมของโกโจมันไม่เหมาะกับการทำ PVP สักเท่าไหร่นะครับผมมันอาจจะใช้กับ PVE ได้ดีแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเวลา ใช้ PVP เนี่ยเขาถนัดกันไหมแต่ผมรู้สึกว่า skill ของสุคุนะมันได้เปรียบมากคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็ อย่างที่เราเห็นกันอะว่า skill สุคุนะส่วนใหญ่อะมัน AOE เกือบจะทุก skill เลยแต่ว่า skill ของโกโจอะ มันปล่อยได้เร็วอะไรเร็วนะครับผมแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมแม่งแป๊บเดียว ติ combo โอ้ยเฮียกดผิดไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยากยากยาก ก็คือแนะนำนะคุณผู้ชมถ้าจะเล่น PVP อ่ะผมให้ใช้ skill ของสุคุนะดีกว่าอาคมของสุคุนะมันจะแรงมากนะครับผมแล้วก็ มันจะผลักศัตรูออกไปได้ด้วยแหละนะครับผมแล้วก็ แค่ combo ธรรมดาแบบไม่ต้องใช้ Fighting Style เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งก็โหดพออยู่แล้วนะครับผม เนี่ยเห็นไหมออก skill ช้ามากอะ skill ของโกโจอะ ผมไม่รู้นะแล้วแต่แบบแต่นี่เป็นความคิดของผมนะว่า skill มันออกสไตล์ยากแล้วก็ skill ของสุคุนะมันออกเร็วนะผมออกเร็วแล้วก็ออกแรงด้วย เฮีย เนี่ยดูดิ จะปล่อยสีแดงแม่งยังโดนขัดเลย ไอ้เหี้ยแม่งดูมันกลายเป็นร่างสุคุนะอีก
領域展開。
แล้วกลางอาณาเขตปิดฉากเลยนะ ยากนะยากยากยาก ไอ้เหี้ยมันไม่เปิดช่องว่างให้เราเลย
風雅。
แม่งโดนอารามส่งไม่พอยังจะโดนไอ้นี้อีก นั่นแหละแพ้ฮะตามระเบียบ คือเข้ามาก็เพื่อเข้ามาให้คุณผู้ชมดูแหละว่าระบบ PVP เป็นยังไงบ้างนะครับผมคือผมเข้ามาผมรู้แหละว่ายังไงก็แพ้อยู่แล้วนะฮะ ก็เพราะว่า ผมรู้แหละว่า อาคมของซุไอโกโจอ่ะมันสู้อาคมของซุคุนะไม่ได้ถ้าเป็นการ PVP อะไรเงี้ยนะครับผม คือความจริงผมก็มี PVP แหละแต่ว่า เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่า เข้ามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูเท่านั้นเองนะครับผม นะฮะ ก็ตรงนี้มันจะมี scoreboard นะครับผม scoreboard อัปเดตทุก 5-7 นาทีนะครับผมว่าใครได้รางวัล PVP เยอะสุดอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วตรงนู้นก็น่าจะเป็นประตูวาร์ปกลับไปสู่หน้าเมนูหลักนะฮะ โอเคเดี๋ยวหาที่ปิดคลิปสวยๆดีกว่า อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเคคงไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม ก็คงจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ การนำเสนอระบบอัปเดตใหม่แล้วก็ นำเสนออาคมของโกโจแล้วก็ ตระกูลอาคมของโกโจแล้วก็ตระกูลโกโจว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับผม เพราะว่า ส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นเหมือนกับ อัปเดตผมมานำเสนอแค่อัปเดตเท่านั้นแหละว่ามีระบบ PVP เข้ามาเท่านั้นผมแล้วก็ อาคมไร้ขีดจำกัดเนี่ยก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่า เอาความเป็นจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าอาคมของสุคุนะมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผม Unlimited เนี่ย Limited เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะแต่ว่า มันให้ความรู้สึกแบบ เล่นแล้วมันเหมือนกับ ขัดขัดเนี่ยเพราะว่าผมเคยเล่น อาคมของสุคุนะมาก่อนเพราะว่าอาคมสุคุนะมันแรงทุก skill เลยนะครับผมแต่ว่า อาคมของโกโจเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเบามั่งมันจะแบบยิงช้ามั่งพอโดนขัด combo หน่อยแม่งก็ skill หลุดอะไรประมาณนี้นะฮะมันเลยทำให้แบบเวลาเล่นไปก็หงุดหงิดไปนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มานำเสนอ ระบบ PVP ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็เป็นอัปเดตของ map นี้นะครับผมแล้วก็ให้นำเสนอพวกเกี่ยวกับ อาคมไร้ขีดจำกัดกับตระกูลโกโจเท่านั้นเองนะครับผม โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ